Hi I'm กร CEO of สามกรไทเทค พวกมึงโค้ดเขียนเสร็จแล้วเว้ยเฮ้ย สามกรไทเทค
ไหนแกสัญญาว่าจะทำบริษัทให้ประสบความสำเร็จภายใน1 ปีไง
ขอโทษครับ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอให้ทุกคนเลิกขอพรแล้วลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเองสักทีเถอะ ไม่งั้นจะไล่ตามความฝันได้ไงอะ